บ่ได้เห็นเสียเลยพระ กำลังบรรจุพระสมเด็จ แล้วก็พระนางพญาเพื่อที่จะไว้บนเจดีย์ ปลัดออดกำลัง ตักข้าวสารลงไว้ ในขณะนี้ ตักข้าวสารใส่ไว้ในองค์ ไว้เป็นพระโกะนะต่อไปในอนาคต มูลค่ามหาศาลประเมินค่าไม่ได้
สมบัติของชาติ
สมบัติของชาติ สมเด็จ แตกรายงานวัดระฆังดังยังไงอันนี้ก็จะดังอย่างนั้น
อืม
ดังยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งขึ้นไป ใคร อยากจับจองต้องทำบุญ
ต้องทำบุญ ชุดใหญ่ชุดเล็กกรรมการรองประธาน
ทำบุญ สอง
จริงๆคิดยังไงไม่รู้เอ๊ะ สงสัยวันนี้จะต้องมีคนมาช่วยแน่เลยเนี่ยก็เลยยังไม่ทำให้เสร็จกับจ่าเบียนเมื่อคืนนี้
อือหือเอาแต่บน
ให้จ่าเบียนนะ
ทุกอย่างมีคำ
ถ้าไปซอยแล้ว
เออ
ตอบอยู่ครับ
เมื่อคืนเนี่ยอยู่จนดึกนะเมื่อคืนนี่นะสองคนสามคนกับลูกชาย
ครับ เจ็ด แปด
ที่ไหนได้นี่คนมีบุญนี่จะ ยมอดแล้วก็ บริษัทเลยนะ
เก้า
ท็อปอัพ
Top up ทูริส
อ่า ท็อปอัพลิสทูหรือทูลิส
ทูริสครับ
ทูริสครับ
ทูลิสนะ
ครับอัพทูริส
ต้องเอาไฟล์นี้ไป แจ้งท่านประธานใหญ่แล้วเนี่ยจะได้ขึ้นมาร่วมบุญสร้างพระนเรศวรให้หน่อย
ครับ
แจ้งแจ้งบุญไปแล้วครับ แจ้งบอกบุญไปแล้วรอบหนึ่ง
สี่
นี่สมบัติหลายหมื่นล้านเอามาสร้างให้ไว้
ห้า
เป็น สมบัติของชาตินะ น้อยคนที่จะได้ทำนะไม่ใช่ทำง่ายๆ
อันนี้เขาเขียว
นี่นี่เขาเขียว ถึงว่าเขาใหญ่อีก
เขาเขียวอยู่บนเขาใหญ่ครับแม่ครับ
เขาเขียวเขาใหญ่
ใหญ่กว่าเขาใหญ่อีกนะ
ใหญ่กว่าเขาใหญ่
ใหญ่กว่าเขาใหญ่เขาเรียกว่าเขาเขียว ใหญ่กว่าเขาเขียวเขาเรียกว่า
สอง
มณฑปพระสยาม
เก้า